สวัสดีครับพบกับบ่าวโหลนครับ สวัสดีครับ <laughs> พาเบิ่งต้นมะขามครับ ตายแล้วตายไปครับ ปลูกไม้อย่างเดียว เริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่ เดี๋ยวถ้าติดแล้วก็สิมาบิดทิมไปครับ คอยเบิ่งกันครับ พามาเบิ่งอันนี้ครับ สุดที่ปลูกปลูกลงใหม่ก่อนบิดครับ เดี๋ยวให้มันติดดีๆเดี๋ยว อาจจะตายเพิ่มอีกคือเก่าก็ว่าได้ครับ จุดนี้มะขามคือมะขามเด็ดเด็ดหักไปหมดแล้วนะครับ แต่กับปลายหลักธรรมชาติอาจจะมีสองหลักสองหลักขึ้น แต่ละต้นครับ บ่แม่นหลักเดียวแล้ว ที่ผมเตรียมใส่ถุงไว้อย่างเสีย ที่เห็นผมนะ อย่างไรมีสองหลักสามหลัก แต่ส่วนมากก็สิสามสองสองหลักสามหลัก แต่ตอนเราเอาลงดินนี่ก็ ผมก็หากได้ยาวๆครับผมก็สิตัดทิ่ม มันยาวทะลุก้นถุงจังซี่ครับทะลุลงมาก้นถุง สมมติลงมาก้นถุงแถวๆก้นถุงเนี่ยผมก็จะตัด มันจะเฮ็ดให้หาก หากฝอยมันจะแตกออกมาใหม่ครับ นี่เดี๋ยวผมซุป เห็นไหมครับนี่ครับ ผมชี้ให้เบิ่ง หายังละสิ <laughs> นี่นี่ นี่ปลายปลายใหม่ผมนะครับ เดี๋ยวหากฟอยมันออกมาใหม่ ไม่ใช่หากง่ายขึ้นเลยครับ มีที่มีจัง เบื้องต้นนี้ก็ได้ครับ เธอมันจะมีหักฟอยหน่อยๆอยู่ เห็นเลือต้นนี้ก็ได้ครับ มันมีหักไงหักหนึ่ง เห็นมาหักไงครับแล้วมีหักฝอยๆรอบๆรอบๆอยู่ครับ จังเสียมันก็ปล่อยทิ้งไปเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็สิใหญ่ของมันเองครับหักฝอยนี่แหละ นะครับ กล่องกับมั่วละ อาจจะบริษัทครับ จะมีหากไฟขึ้น เดี๋ยวค่อยเอาดินมากบครับบ่ต้องหยังเพราะว่าผมไม่ได้แกะตุ่มครับ ผมปลูกทั้งตุ่มอย่างเสีย ปลูกทิ้งไว้ ไม่เป็นหยัง ปล่อยมันครับ นี่ มื่อนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี่ครับ นี่ ตายแล้วตายไปปลูกใหม่ดี ปลูกขึ้นใหม่ครับ จุดนี้ก็ นำซุ่มๆไว้ละ เดี๋ยวพอเบิ่งอีกตัวหมองหนึ่งครับปลูกทิ้งไว้ ปลูกนี่สไตล์ของผม ผมมาใส่ทั้งตุ่มเองสิเดี๋ยวผมก็หดน้ำลงครับเดี๋ยวหดน้ำมันเปียกๆสิลงเจือนลงเรื่อย หากมันก็สิรอลงเรื่อยครับ ก็บ่เป็นหยัง พวกทิศ ใหญ่ๆจักหน่อยก็ใส่ตรงนี้ เท่าที่มีเท่าที่เหลือ ผมก็ตัดต่อไว้ แต่บ่ได้แกะตุ่มนะครับบ่ได้แกะตุ่ม เป็นหลัก หลักยังไงล่ะสุดแล้วแต่มันจะไป บางอันก็ใส่ทั้งตุ่มเลยเสีย นี่ก็หดน้ำไหลไหลลงครับเดี๋ยวมันก็ไหลลงของมันเองอะนี่ เป็นยัง เอาซ้ำนี้นะครับนี่ สวัสดีครับ